กริสปอยตอนที่ 159 หวนกลับเทียนหนานภาค 1 เรื่องราวเปิดมาที่หาลี่หลังเพิ่งออกจากการกักตัวบำเพ็ญตลอด 20 ปีก็ต้องมาเจอกับข่าวลือเสียหายหายว่า ไปแย่งหญิง ที่มีคู่หมั้นหมายมาเป็นอนุภรรยา ซึ่งสร้างความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงอย่างมาก เขาเลยไปพบผู้อาวุโสหานหยวนอิงหน้าใหม่แห่งเขาเทียนเฉวียน เพื่อขอรับผิดแต่ผู้อาวุโสกลับบอกตรงๆว่า เรื่องนี้จำต้องยอมรับไว้ เพราะถ้าไม่ทำคนภายนอกจะคิดว่าเขาไม่สามารถปกป้องลูกศิษย์ได้เรื่องมันเลย ต้องเล่นตามน้ำ จากนั้นผู้อาวุโสหานจึงให้สองทางเลือก 1. อยู่เป็นศิษย์ใต้อาณัติของเขา โดยต้องถูกลงอาคมต้องห้าม 2. หรือเลือกอยู่ในฐานะอนุภรรยาเพื่อให้คนภายนอกยอมรับ แต่หญิงสาวเพ่ยหลิงกลับเลือกทางที่สองเอง เพราะสำหรับนางคำคอรหาจากผู้อื่น ไม่สำคัญสิ่งที่ต้องการจริงๆ คืออิสระในการฝึกฝนไม่อยากถูกสำนักบังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักเพ่ยหลิงยอมแม้กระทั่งถูกสะกดสัมผัสทั้งห้าขอแค่ได้อยู่ติดตามผู้อาวุโสหานไปตลอดชีวิต คำว่าอิสระของเพ่ยหลิงทำให้ผู้อาวุโสหานยอมรับและอนุญาตให้นางอยู่เคียงข้าง พร้อมบอกให้เรียกเขาว่า คุณชาย แทนคำว่าผู้อาวุโส แต่ในมุมของอินเย่พูดอาวุธคู่ใจของหาลี่กลับแอบคิดว่านายท่านใจอ่อนและอาจจะเผลอชอบเพ่ยหลิงเข้าแล้ว เพราะตลอดช่วงหาลี่บำเพ็ญปิดด่าน 20 ปีก็มีแต่นางที่คอยมาหาในแปลงสมุนไพรทำให้เกิดความรู้สึกผูกพัน เปิดหนังสือต่อมาหาลี่หันไปศึกษาคัมภีร์กระบี่ชิงหยวนที่ตนได้มา พบว่าหลังชั้นที่ 10 ซึ่งเกี่ยวข้องกับระดับหยวนอิง ขึ้นไปจะถูกผนึกด้วยอาคมกันไว้เพื่อป้องกันผู้ฝึกทะเยอทะยานจนธาตุไฟเข้าแทรก ในนั้นปรากฏสุดยอดวิชาค่ายมหากระบี่ที่ต้องใช้กระบี่เหินนับร้อยสร้างเป็นวงล้อมแสงกระบี่มากกว่า 360 แสงทำให้แม้แต่ยอดฝีมือหยวนอิงขั้นปลาย ก็ยากจะเอาตัวรอด หากฝึกถึงขั้นสูงสุด จะมีพลังสังหารที่ครองเทียนหนานได้เลย แต่มีเงื่อนไขสำคัญต้องเสริมด้วยแร่โลหะระดับสูงที่ชื่อว่าเกิงจริง ซึ่งหายากสุดๆสำนักทั่วไปไม่มีทางหาได้ จับมือโชคดีที่มีสหายอย่างเฉิง และคนอื่นๆ เสนอจะช่วยสอดส่องให้และยังเตือนว่าอีก2 ปีจะมีงานชุมนุมแลกเปลี่ยนครั้งแรกของเทียนหนานที่เมืองเทียนเทียน ซึ่งจะรวมเหล่ายอดฝีมือหยวนอิงจากทุกฝ่ายทั้งธรรมมารและสมาพันธ์ใหญ่ ถือเป็นโอกาสดีที่สุดในการหาเกิงจริง จากนั้นผู้อาวุโสลู่อวีก็อธิบายแผนที่และอำนาจของแดนเทียนหนาน โดยที่นี่ระดับสูงสุดคือหยวนอิง เพราะไม่มีผู้ฝึกถึงระดับเทพจำแลงมานานแล้ว แต่ละสำนักใหญ่ล้วนมีหยวนอิงคอยค้ำยันอำนาจ จึงถูกแบ่งชัดเจนกอลุ่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดคือ 10 สำนักใหญ่ และยังมี3นักบำเพ็ญใหญ่แห่งเทียนหนานได้แก่ 1. จื้อหยางสร้างเหริน ฝ่ายธรรม 2. มารเท่าเหอหวน ฝ่ายมาร 3. เว่ยหยา ฝ่ายสมาพันธ์เก้าแคว้น ทั้ง3คนเป็นหยวนอิงขั้นปลายที่แท้จริงขยับเขยื้อนทีเดียวอาจสั่นสะเทือนแดนทั้งแดน นอกจากนี้ยังมีประมุขสมาพันธ์ หลงหาน และเฟิ่งปิง ซึ่งเป็นคู่บำเพ็ญที่ร่วมมือกันได้พลังใกล้เคียง3นักบำเพ็ญใหญ่เช่นกัน สุดท้ายหาลี่ตั้งใจว่าหลังจากนี้จะออกท่องไปทั่วเทียนหนาน เพื่อทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับบางคน และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของตนในฐานะหยวนอิงหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ สรุปตอนนี้ เพ่ยหลิงเลือกอยู่กับผู้อาวุโสหานในฐานะอนุพันยาเพราะแสวงหาอิสระ หาลี่ค้นพบความลับของค่ายมหากระบี่และต้องออกตามหาแร่เกิงจริง ปูพื้นอำนาจแดนเทียนหนาน พร้อมแนะนำสามนักบำเพ็ญใหญ่และอิทธิพลของ10สำนักใหญ่ หาลี่เตรียมออกเดินทาง